ทรูแจกเน็ตฟรีนะครับ ก็คืออย่างนี้เลยนะครับ สิทธิพิเศษนะครับ เฉพาะคุณนะครับ สมัครแพ็กเกจเน็ตนะครับ สมัครแพ็กเกจเน็ต เต็มสปีดนะครับ 15 กิก จากนั้นเนี่ย 64K นะ 15 วัน นะ เพียง 53 บาท 50 สตางค์ นะครับ กดดอกจัน 888 ดอกจัน 10 สี่เหลี่ยม แล้วก็ทำการโทรออกนะครับ ภายใน 2 เดือน 12 ภายใน 2 เดือน 12 นะครับ 2023 รับเพียงสิทธิ์ รับสิทธิ์ได้ 1 ครั้งนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลย เป็นอย่างไรเรามาดูกันเลยนะครับ ไปดูเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกนะ ทรูจะแจกเน็ตฟรีมาแบบนี้ครับ มันจะส่ง SMS มาแบบนี้นะครับ โอเคไหม เขาบอกว่าสิทธิพิเศษเฉพาะคุณนะครับ สมัครแพ็กเกจเน็ตเต็มสปีดนะครับ 15 กิก หลังจากนะครับ นั้นนะครับ ความเร็วเนี่ย 64K นะ นาน 15 วันเพียงกดดอกจันนะครับ เพียง 53 บาทนะ 50 สตางค์นะครับ กดดอกจัน 888 ดอกจัน 10 นะ ภายใน 2 เดือน 12 นะครับ รับสิทธิ์ได้ 1 ครั้งนะครับ เราก็มากดกันเลยว่าเป็นอย่างไร เรามาดูเลยนะครับ โดยที่เรากดให้เราเช็คยอดเงินคงเหลือว่าเราเหลือเท่าไหร่นะครับ ดอกจัน 123 สี่เหลี่ยม นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ 99 บาทนะครับ 78 สตางค์นะครับ ผมก็จะทำการกดเลยนะครับ กดดอกจันนะครับ ดอกจันตามด้วยรหัสกดนะครับ ตามนี้นะครับ เห็นไหม ดอกจัน 888 ดอกจัน 10 นะครับ กดตามนี้นะครับ แบบนี้ครับ กดโทรออกเลยนะครับ รอรับ SMS ยืนยันแป๊บดึงนะครับ รอดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ รอดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคไหมครับ รอดูแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ มาแล้วครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ คุณได้รับแพ็กเกจเน็ตฟรีนะครับ เน็ตเต็มสปีดนะครับ 15 กิก หลังจาก นั้นนะครับ 64K นะ เร็ว 64K นะครับ นาน 15 วันใช้งานได้ถึง 12 เดือน 12 2023 เวลา 5 ทุ่ม 59 นะ เช็คแพ็กเกจโดยกดดอกจัน เช็คเน็ตเนี่ย กดดอกจัน 900 นะครับ สี่เหลี่ยม แล้วก็มีการโทรออกเลย นะ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมเช็คยอดตังค์ให้ดูว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ ดอกจัน 123 แบบนี้นะครับ ตอนนี้มีอยู่46บาทนะครับเนี่ยครับ46บาท28สตางค์เห็นไหม มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับโอเคนะครับ <coughs> ก็ มาอัปเดตไขข้อข้องใจนะครับไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้ามีคลิปหน้ายังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็มีข่าวสารมาแจ้งไว้เพียงเท่านี้นะครับโอเคครับ สวัสดีครับ